ของคอนเสิร์ตนี้แล้วจริงๆ ขอบคุณ เป็นเพลงที่อยากจะเอ่อใช้ขอบคุณทุกคนเลยครับ เป็นเพลงปลุกทุกคนให้ตื่นขึ้นจากฝันนะครับ
อยากให้ฉันเมื่อไรที่ฉันได้หายเธออย่ากังวลไม่ต้องคิดมากกับฉันเลยความรักฉันไม่อาจเท่านั้นนะเธอ โอ้ บอกได้นะเมื่อไรก็ตามที่ต้องการบอกฉันนะให้ฉันได้ทำเพื่อเธอความรักฉันเป็นของเธอ ไม่ว่าสถานะใด
จะให้เป็น
เป็นผ้าห่มในวันที่เธออยากพักใจภาชนะที่คอยซับน้ำตาเมื่อเธอร้องไห้เป็นแสงที่ของเธอที่ไม่มีวันหายไปไหน
มา
เป็นให้ได้ทั้งนั้นที่เธอต้องการทำได้ทั้งนั้นเธอเป็นเธอขอแค่ได้ใช้ทั้งใจเพื่อรักเธอไม่ได้หวังอะไรมากมาย เป็นใครสักคนที่เธอคงเคยเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่เธอเชื่อใจ คำว่าความรักยังไกลแค่คนที่เธอคิดถึงนิดนึงก็พอ อยากให้ใช้ที่รักให้ฉันได้รักต่อฟังเพลงที่เธออยากรักและเธอเคยรักต่อรักฉันที่จะรอแค่คิดถึงกัน I'll be there for you.
อยากนั่งฟังทุกคนร้องอ่ะ
น้ำตาเมื่อเธอร้องไห้ ผ่านเธอที่ไม่มีวันหายไปไหน
ท่อนฮุกต้องร้องให้ได้นะ
ทั้งนั้นที่เธอต้องการทำได้เท่านั้นเธอเป็นเธอขอแค่ได้ใช้ทั้งใจเพื่อรักเธอไม่ได้หวังอะไรมากมาย เป็นใครสักคนที่เธอคงเคยเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่เธอชื่นใจ คำว่าความรักยังไกลแค่คนที่เธอคิดถึงนิดนึงก็พอ Yeah, yeah, yeah. ได้เท่านั้น แค่ได้ใช้ทั้งใจเพื่อรักเธอไม่ได้หวังอะไรมากมาย ส่วนที่เธอคงเคย เป็นเพื่อนคนหนึ่งที่เธอเชื่อใจ คำว่าความรักยังไกลแค่ความคิดเธอคิดถึงนิดนึงก็ ก็พอ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะ คืนนี้ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ และก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีไปกับ น้อง Dream Catcher ของเรานะครับ ก็สำหรับใครที่มาพรุ่งนี้แล้วก็เจอกันแบบพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันแบบเต็มที่แบบนี้เลย พรุ่งนี้ผมจะเอาให้สนุกกว่านี้เลย หรือเปล่าไม่รู้ครับพรุ่งนี้จะตื่นไหมนะ ถ้าผมไม่ตื่นนี่มาขึ้นคอนให้ผมได้ไหม <laughs> รอเล่น เจอกันพรุ่งนี้นะ
เจอกัน
ไปแล้วครับ ขอบคุณทุกคนมากเลย สนุกมาก บ๊ายบาย ชั้นสาม ชั้นสองลงมาเลย อ่ะชั้นหนึ่ง ทางออเลย บ๊ายบาย เจอกันนะครับ再见哦回家去休息哦，明天见。 See you tomorrow.